สวัสดีจ้า วันนี้เราจะมาเปิดกระปุกไหปลาร้ากันนะคะ อันนี้แม่บ้านหมักไว้ตั้งแต่วันที่ 17 กุมภาพันธ์ค่ะ ของปีนี้ค่ะ 2520 นี่แหละค่ะ มาดูหน้าตากันว่าปลาร้าของแม่บ้าน หน้าตาเป็นยังไงบ้าง นี้ ผูกถุงไว้อย่างดีเลยนะคะ กันหนอนเข้าค่ะ สามีถามบอกว่ามีหนูมาตายในครัวเหรอ <laughs> แม่บ้านบอกไม่ใช่หรอกปลาร้าฉันเอง ดูหน้าตาเลยค่ะ อันนี้ปลาหลากหลายนะคะ ทำเป็นชิ้นก็มีค่ะสำหรับทอด นี่ดูเหมือนปลาอินทรีเลยแต่ไม่ใช่ ปลาทูก็มานอนในนี้ด้วย มีทุกปลาค่ะในกระปุกนี้ อันนี้น่าทอดมากเลย กลิ่นหอมมากเลยค่ะ เดี๋ยวอีก 2-3 วันแม่บ้านจะต้มน้ำปลาร้าค่ะ